เฮ้ย เสียงหายใจไม่ขึ้นเหรอ ไม่ขึ้นจริงด้วย
โอ้โหที่อันนี้ทำไมขอแล้วมันได้วะ
ไงวะเอาวะเอิร์ธ
เหี้ย
เฮ้ยเขาไม่ไล่กูอะ
ว้า
แล้วเราขอบ้างไอ้ขอให้คืนนี้เขาคิดถึงเอิร์ธบ้าง
ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย มันตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ตกใจจริง เฮีย
เมาส์บินเหรอเมาส์บินเหรอ
เฮ้ย
ว้า
พี่เนท
เฮียมาตอนไหนวะ
พี่พาเพื่อนมาทำไม
ตัวแก้ทางวะ
ไอ้เฮียมา
โอ้ โห
นี่
รู้สึกว่าเขาไปหาพี่เนทย่อๆอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ ว้ายมันเห็นกูได้ไงวะ
ทะลุมองทะลุหรือเปล่ามันเอาดาดมาหรือเปล่า จะไปเชื่อไหมเอิร์ธไม่มีตะเกียงด้วยวะ
ไม่พี่ เอิร์ธอยู่เครื่องด้านล่างตรงไหนไม่รู้พี่
มันไล่พี่วะ
ของเอิร์ธอยู่ห้องเบอร์2
มันเลิกไล่แล้ววะ
สงสัยมันห่วงโทเทม
ประเทศอะไรวะเนี่ย
น่าจะกลืนกิน
มันขึ้นบอกอย่างนี้เลยเหรอ สัตว์ห่วง
อ้าว
นี่วะ
ไอ้เหี้ยกระโดดลงมาตีกู
นี่ไงพี่เนท พี่เนทของพี่เห็นหรือยังนี่ไงอยู่นี่พี่
โอ้โหจากท่อ
ว่าไม่น่าจะเป็นคืนกิน
ว้าว
โอ้ย
นี่ไง
พี่เนทขอโทษ
ไอ้สัตว์
ธรรมดาวะเจอธรรมดาวะ
พี่เขาป้าไปออกไป